ข้อสิบสาม โรงเรียนสหศึกษาแห่งหนึ่งมีนักเรียนหญิง ยี่สิบสาม ส่วนด้วย สามสิบเก้า ของจำนวนนักเรียนทั้งหมด ถ้าผลต่างระหว่างนักเรียนหญิงและนักเรียนชายเป็น หนึ่งร้อยห้า คน โรงเรียนนี้มีนักเรียนทั้งหมดกี่คน ข้อหนึ่ง ห้าร้อยแปดสิบห้า ข้อสอง เจ็ดร้อยสามสิบห้า ข้อสาม หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า คน และข้อสี่ สี่พันเก้าสิบห้า คน มาดูวิธีการตั้งโจทย์ เจอถามคำถามอย่างนี้เมื่อไหร่ คิดอะไรไม่ออกตั้งตัวแปรขึ้นมาก่อนอย่างแรกเลยถูกไหม ทีนี้เราก็ดู เฮ้ย เขาต้องการทราบว่าโรงเรียนแห่งนี้มีทั้งหมดกี่คนถูกไหม เราก็เลยบอกว่า งั้นให้นักเรียนทั้งหมดเนี่ย เป็นตัวแปร x ละกัน อ่ะ แล้วที่เราก็มาดูว่า เขาบอกว่านักเรียนหญิงทั้งหมดเนี่ยมีเท่ากับ ยี่สิบสาม ส่วนด้วย สามสิบเก้า ของจำนวนนักเรียนหญิงทั้งหมด เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่านักเรียนหญิงเนี่ย คือมีทั้งหมด ยี่สิบสาม ส่วนด้วย สามสิบเก้า ของนักเรียนทั้งหมด ทีนี้พี่ถามว่านักเรียนชายล่ะ ชายก็คือคนที่ไม่ใช่หญิงถูกไหม เอาเรื่องเอาในความเป็นเอาในตัวจริงๆนะว่าชายก็คือไม่ใช่หญิงอย่างนั้น อ่ะ ก็ยี่สิบสาม ส่วนด้วย สามสิบเก้า ชายก็ต้องเหลืออีก สิบหก ส่วนด้วย สามสิบเก้า x มีใครตามพี่ไม่ทันไหมว่าทำไมพี่ถึงรู้ว่าผู้ชายมี สิบหก ส่วนด้วย สามสิบเก้า x มาจากไหนเอ่ย มาจากที่บอกว่าถ้านักเรียน หนึ่งร้อย คนเนี่ย เอ้ย ถ้านักเรียน x คน มันคือ หนึ่ง x ถูกไหม หรือ หนึ่ง x ก็เท่ากับ สามสิบเก้า ส่วน สามสิบเก้า x เขาโจทย์กำหนดให้ว่าเป็นนักเรียนหญิงไปแล้ว ยี่สิบสาม ส่วน สามสิบเก้า เพราะฉะนั้นที่เหลือก็คือนักเรียนชายก็คือเอา สามสิบเก้า ลบกับ ยี่สิบสาม ก็เลยกลายเป็น สิบหก x ส่วน สามสิบเก้า ก็เลยได้ว่า อ๋อ ในโรงเรียนนี้เนี่ยนะ มันมีนักเรียนหญิงทั้งหมด ยี่สิบสาม x ส่วนด้วย สามสิบเก้า และนักเรียนชาย สิบหก x หารด้วย สามสิบเก้า นั่นเอง แต่เขาบอกว่าอะไรเพิ่มเติมในโจทย์เขาบอกว่า เฮ้ย นักเรียนหญิงกับนักเรียนชายเนี่ยมีผลต่างอยู่ หนึ่งร้อยห้า คนถูกไหม เราก็มาตั้งเป็นสมการของเราเลยว่า อ๋อ ถ้าเอานักเรียนหญิง มาลบกับนักเรียนชายเพราะเขาหาผลต่างถูกไหม สิบหก ส่วน สามสิบเก้า x ก็จะมีค่าเท่ากับกี่คนนะตะกี้ เท่ากับ หนึ่งร้อยห้า คนนั่นเอง ยี่สิบสาม x ลบสิบหก x ถามว่าลบกันได้เลยไหม ลบกันได้เลยเพราะว่าอะไร เพราะว่าส่วนเท่ากัน การบวกลบเศษส่วนเน้นเสมอเลย เน้นทุกครั้งเลยนะว่า ต้องดูด้วยว่าจะบวกลบกันได้ก็ต่อเมื่อเศษเท่า หรือส่วนเท่านะ ส่วนเท่าถูกไหม ห้ามให้เศษเท่านะ ส่วนเท่า ส่วนเท่าเท่านั้น แต่ข้อนี้ส่วนเท่ากันแล้วคือ สามสิบเก้า ฉะนั้น ยี่สิบสาม ลบสิบหก x หารด้วย สามสิบเก้า ก็คือ เจ็ด x หารด้วย สามสิบเก้า เท่ากับ หนึ่งร้อยห้า นั่นเอง ทีนี้แก้สมการต่อ เจ็ด x เจ็ด x ส่วนด้วย สามสิบเก้า เท่ากับ หนึ่งร้อยห้า เพราะฉะนั้นอะไรที่เคยคูณย้ายไปหารอะไรที่หารอยู่ย้ายไปคูณก็จะได้ว่า x เท่ากับ หนึ่งร้อยห้า หารอยู่ใช่ไหมย้ายขึ้นไป คูณ คูณอยู่ใช่ไหมย้ายเข้าไป หาร เห็นไหมมีใครจะคูณเลขแล้วค่อยหารไหมพี่แอบเห็นว่าอะไรตัดกันได้ มีใครเห็นเหมือนกันไหมคือเลขเจ็ดกับ สามสิบเก้าหรือร้อยห้านะร้อยห้าถูกไหมเอาเจ็ดไปหารเลย เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดเหมือนกันเหลือเศษสาม เจ็ดห้าสามสิบห้า เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่านักเรียนของโรงเรียนเนี้ยมีจำนวนเท่ากับ สิบห้า คูณด้วย สามสิบเก้า ซึ่งถ้าเราคิดแบบทดเลขให้ดูก็เอา สามสิบเก้า ตั้งคูณด้วย สิบห้า ได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย เก้า ห้า สี่สิบห้า ใส่ห้าทดสี่ถูกไหม ห้า สามสิบห้า บวกสี่เป็น สิบเก้า ใส่ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง สาม กลายเป็นห้า แปด ทดหนึ่ง กลายเป็น ห้า เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนักเรียนโรงเรียนนี้มีทั้งหมดกี่คนนะ ห้าร้อยแปดสิบห้า คนถูกไหม เพราะว่า ตอบข้อหนึ่งเพราะว่าอะไร เพราะว่าเรากำหนดไว้แล้วว่า x คือจำนวนนักเรียนทั้งหมดถูกไหม เพราะฉะนั้นในการคิดคำนวณเราก็ได้เป็นสมการว่าถ้าเอาหญิงลบกับชาย ก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยห้าคน แล้วก็มาดูว่า อ๋อ x ที่เป็นนักเรียนทั้งหมดแก้สมการออกมาเป็น ห้าร้อยแปดสิบห้า ก็เลยตอบข้อหนึ่งนั่นเอง